ขอให้ไม่ขึ้นนะครับ อ้าวหายแล้วครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา ดูวิธีการแก้ปัญหาของรูปไฟโชว์ครับที่เป็นเครื่องยนต์นะครับอันดับแรกเราก็ เปิดฝากระโปรงรถก่อนนะครับ แล้วก็ไปดู นะครับ เดี๋ยวว่าจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเราปิดเครื่องก่อนนะครับ สาเหตุนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ผมล้างรถนะครับ ผมไม่รู้จริงๆครับ นี่ด้วยความไม่รู้ครับผมก็ฉีดน้ำใส่ นะครับผมฉีดน้ำใส่เครื่องยนต์เลยครับ นะครับฉีดทุกที่เลยครับฉีดทุกที่แต่ว่าน้ำไม่แรงมากครับ ผมก็ฉีดตามซอกตามอะไรนะครับบางทีมันอาจจะไปโดนสายไฟนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับดูเขาให้ถอดอันนี้ออกนะครับตามคลิปใน YouTube นะครับ
ช่างเถอะช่างเถอะ
ก็อาศัยว่า พี่เสมานะครับผู้ที่มีความรู้
ตัดระบบไฟ
นะครับทุกอย่าง
มีความรู้อันน้อยนิด
แล้วก็มีอุปกรณ์ด้วยครบชุดครับ เขาบอกว่าให้ถอดออกประมาณ5นาทีครับ เดี๋ยวจับเวลานะครับตอนนี้ 9:15นะครับเดี๋ยว 9:20 เรามาลองดูอีกทีครับว่าจะ ไฟมันจะโชว์เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
อันนี้เราตัดระบบไฟ reset ระบบช่วงที่รอเราก็เป่า
ช่วงที่รอเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไดมาเป่านะครับ
จริงๆเราใช้ลมเป่าจะดีกว่า
เป่าลมเป่าอะไรออก ก็อย่าหาทำนะครับใครที่คิดว่าล้างรถด้วยตนเองแล้วก็อัดฉีดด้วยตนเองเนี่ยอย่านะครับเดี๋ยวมีปัญหาเกิดขึ้นมาเดี๋ยว ไม่มีใครรับผิดชอบนะครับต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ ระหว่างที่เรารอให้ครบ5นาทีเราก็ ทำการเป่าดูก่อนครับเพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำ
ถอยหน่อย
มันไปค้างอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ ครับแต่เราก็เป่า นี้ก็ใกล้เวลาแล้วครับ5นาที ครบ5นาทีแล้วครับเลยมาแล้วแล้วก็ ลองใส่กลับคืนไปดูครับ ถ้าเกิดว่าได้ผลนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เราไม่ต้องไปเข้าอู่ แต่ว่า
อย่าประมาท
เขาก็แนะนำนะครับว่าควรจะเอาไปเช็คระบบดูว่ามันจะมีส่วนไหนที่มัน
ลงเหลืออยู่นะ
เสียหายอีกนะครับ เพราะว่าใส่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องดูว่า ไฟจะขึ้นโชว์อีกหรือเปล่าครับขอให้ไม่ขึ้นนะครับ อ้าวหายแล้วครับผม นี่ครับ หายจริงครับหายจริงมาดูได้มาดูได้ <laughs> นี่ต้องขอบคุณช่างครับ
สาธุกันไปครับ
ช่างสารพัดช่างนะครับวันนี้จะมาดู หายครับหายแล้วครับแต่ว่า
ถ้าไปหายต้องเข็นไปอู่
ถ้าไม่หายต้องเขียนไปอู่นะครับนี่ต้องขอบคุณครับช่างเสมานะครับเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่าง
อ๋อ ไฟเบรก
นี่ครับ นี่เป็นไฟเบรกครับไฟเบรก แต่ไฟโชว์เนี่ยขึ้นหายไปแล้ว นี่ครับนี่เป็นไฟเบรก นี่ไฟประตูครับ ก็ตามคลิปนะครับที่ หลายท่านได้แนะนำมานะครับ ก็ ถือว่าสุดยอดครับ ให้ถอดขั้วลบออกนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ ให้ถอดขั้วลบออกนะครับ ค้างไว้ประมาณ 5 นาที นะครับ เพื่อให้ไฟเขาได้ จูนใหม่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ก็อย่าไปล้างนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่คิดว่าล้างอัดฉีดด้วยตัวเองนะครับ อย่าหาทำนะครับไม่งั้นจะเป็นเหมือนผมครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ก็อย่าหาทำนะครับ คิดจะล้างรถนะครับ ล้างแต่ข้างนอกนะครับ อัดฉีดห้ามล้างเองนะครับ เพราะว่า น้ำมันจะไปทำระบบ ในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สายไฟทำให้เสียหายได้นะครับ เราก็อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ เห็นเขาฉีดก็ฉีดกันนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม